สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม หลายคนคิดว่าเฮ้ยผมเลิกเล่นไปแล้วหรือเปล่า Ranger เห็นไม่ค่อยลงคลิปนะครับ แต่ว่าเปล่านะผมเล่นอยู่นะครับ แต่แค่ผมไม่รู้ว่าจะลงคอนเทนต์อะไรนะ เพราะว่ามันวน loop ในแต่ละวันแล้วนะครับ ทำ quest รายวัน stage พิเศษนะครับ stage หลักอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็วน loop ตี guild วง guild war guild raid อย่างเงี้ยวน loop อย่างเงี้ยทุกวันนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ ตอนนี้ก็ อัปเดตให้สักนิดนึงแล้วกันเพราะวันนี้จะมาเปิดกาชาด้วยนะครับ วันนี้เรา ได้ทางด้านของทีม P100 ใหม่แล้วนะครับ ไม่ใช่ใหม่หรอก ทำ P100 ของไอ้ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ นี่ max แล้วนะครับ ที่ผมตั้งเป้าไว้นะ แล้วก็ ตัวพวกนี้ก็ค่อยๆตามไปอยู่นะครับ ใกล้ๆได้ P100 ละ นะ แล้วก็ กบม่วงนี้มี3นะ แล้วก็บวกกับ กบฟ้าเนี่ยค่อนข้างมีเยอะนะครับเนี่ย29 ตัวแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ หาว่าผมได้เร็วจังนะครับ เพราะว่าผมเล่นห้องทดลองนะครับ แบบว่าถึงไม่ใช่กระดานในสุดผมก็เปิดนะ มาถึงประเด็นหลักของเราในวันนี้ดีกว่านะครับผมจะได้โคนี่สล็อตเพราะว่า มันมี เกียร์ผมมันมีแม่นยำธาตุได้นะ ผมสามารถเลือกแม่นยำธาตุได้ ซึ่ง ผมอยากได้สล็อตมาใส่โดนแน่นอนแล้วก็แม่นยำธาตุ ก็จะโหดมากนะครับ เอาจริงๆจะได้สล็อตผมมีงบให้สักประมาณสัก โอ้โหแต่ผมก็อยากเก็บไปเปิดเกียร์ด้วยดิ อุตส่าห์เก็บมาได้ขนาดนี้แล้ว ไหนๆก็มาทำแล้วก็เปิดไปสัก หน่อยแล้วกันนะไม่รู้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวรอดูอีกทีครับ ไม่มีสูตรครับมีแต่สูตรรูเตี๋ยวครับผมแต่ผมเปิด300อย่างเงี้ยผมไม่ค่อยได้เลยเหอะ ว่ามันก็ยังมีโค้ดนี่ที่ผมก็อยากได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยผมเปิดอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยได้ทุกคนดูดิ โอ้โหเกลือมาก โอ้โห โอ้โห โอ้โหโคตรเกลือเลยว่ะทุกคนตัดสินใจถูกไหมเนี่ย600เพชรบินแล้วเนี่ยให้เปิดเกียร์เนี่ยอาจจะได้ลุ้นกว่านี้นะเนี่ย มาเถอะ เฮ้ยโอ้โห ได้ละ แต่ผมอยากได้สล็อตนะดิ ชิบหายแล้ว ยังไม่ไหวแล้ววะ เปิดจนกว่าสล็อตจะออกเลยอะ หัวใจผมแตกง่ายมากเลยวะ ถ้าเก็บไปถึงคริสต์มาสเนี่ยจะได้สัก 7,000 แล้วเนี่ย โคโคนี่ลิส ตัวอื่นออกง่ายนะ แต่สล็อตนี่ดิ โอ้โหโคตรเค็ม ดูดิ โคนี่อลิสนี่เรทออกเท่ากับสล็อตเลยเนี่ยแต่มันออกโคนี่ควีนนะ ยังไม่มีอะไรจะเสียแล้วเว้ยไม่ดองแล้ว โอ้โหอยากได้7ดาวแต่7ดาวไม่ออก เป็นเรื่อง เรียบร้อย หมดตัว <laughs> อุตส่าห์เก็บมาได้ตั้งเกือบ1,500ละ โอ้แต่กบนี่ดวงดีเนี่ย เค็มปิดปี่เลย โอ้โห น้องๆบอกพี่ทำอะไรของพี่ครับเนี่ย ผมเล่นทีมบินอยู่แล้วผมเล่นโคนี่นี้ดีกว่า เอาคืออะไรเนี่ย ที่โคนี่ตะวันตกมันก็มีสิทธิ์ได้แต่ผมอยากได้สล็อตอะดิ อันนี้มันเป็นตัวฟรีอะมันมีสิทธิ์ออกได้ทุกตัวดิ แต่สล็อตอะโอ้โหมัน rate ออกมันเท่ากับไอ้ตัวพวกนี้เลยนะแล้วผมได้เอล่าอัลตร้าเลยซึ่งมันโอกาสมันน้อยกว่าอีกนะ แต่สล็อตเนี่ยมันแบบมันไม่ออกได้ยังไงวะมันโอกาสมันน้อยกว่าอีกนะ เสียดายวะไม่เป็นไร ไม่ได้มันก็ไม่ได้นะ โอเคแม็กละ เนี่ยต้องทำเป็น9ดาวตัวเนี้ย ถึงจะดีสุด ผมต้องให้ฟาร์มจุติอีก ค่อยแล้วกันเนาะ โอเค งั้นผมเล่นบินคู่อยู่แล้วนะผมก็ทำแม็กไปเลยแล้วกัน นี่อาจไปเปิดตู้คอลลาโบนี่ผมอาจจะ ได้สักตัวแล้วก็ได้นะเนี่ย แล้วตาเลทออกก็พอๆกันเลย 1.32 กับ 1.2 อ่ะ ใส่ปืนนี้ไปเลยแล้วกัน อ่าฮะ รองเท้า นี่ โอ้ยนี่ต้องเอาถอดไอ้นี่มา แต่นาฬิกาผมไม่60ว่ะ นี่อ๋อฮะ เดี๋ยวค่อยไปโยกแล้วกัน ล็อกไว้ก่อน โอ้ต้องได้เวลาไปโยกเกียร์ยกใหญ่เลยเหรอ ทีนี้ต้องโยกอันนี้ โอ้ ผมต้องโยกสองอันนี้ โยกมาทั้งเซตได้เลยเนี่ย ใส่เซตที่เลยนะขี้เกียจละ โอเค ไปโยกจาก โอเค อัพเลยผมมีของอัพเยอะ โอ้อยากได้สล็อตไม่ก็บอสมืดเอามาใส่เกียร์ อัปเกรดไม่ก็ใส่เกียร์แค่นั้นนะ แต่ไม่ได้ไง ผมนึกว่ามันจะฟุกออกนะเปิดเกียร์แต่มันก็ไม่ออกเหมือนกันนะ ตอนได้เก็บใหม่แล้ว หมดตูด โดยที่ไม่ได้อะไรเลย มันไม่ได้อะไรเลยมันก็ไม่ได้เนาะมันก็ได้โคนี่2ตัว แต่ไม่ใช่โคนี่สล็อตเนี่ย ไม่เป็นไรถือว่า คืนกำไรให้ตัวเกม นี่ก็เป็นสายฟรีแล้ว โอเค เริ่มมีภาพ โอ้โหน่าจะทำบาวล็อกแม็กตัวต่อไปไม่ก็โคนี่เนี่ยเดี๋ยวรอดูก่อน เก็บกบไปก่อน มันขาดตัวอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ ผมขี้เกียจรอแล้ว นี่ไง มันได้ทุกตัวปะเอ๊ะเดี๋ยวนะ โคตรไม่คุ้มเลยอ่ะ นี่ผมก็ไม่ได้เพราะว่าหินขาด หินผมจะมาอัพบินดุก่อนด้วย ชิชิใช่ไหม มีพอป่ะเนี่ย ไม่พอนี่ ผมไปดีกว่าผมจัดเลย ไฟแล้วยัดกบเลย น้องหนูไม่ควรลอกเลียนแบบนะครับไม่ต้องรีบแบบผมก็ได้นะ <laughs> ผมรีบไง ไป ถ้าจะเล่นง่ายขึ้นโคตรเยอะ ในเวลา สลับทีมป้องกัน ปึ๊บ เอาไอ้นี่ นี่มาอยู่ข้างหลัง ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวแป๊บๆผมก็บินดุเอ้ยไม่ใช่ดิโคนี่บินก็แม็กละ วัดไหมอะ แล้วผมมีโคนี่แล้วตัว จะวัดไหมล่ะ แล้วผมใส่2ตัวเลยแค่นั้นเอง แต่มันโดนอยู่5วิได้เห็นปะ แต่เรามีโคนี่แล้วไง ของแค่โคนี่ไม่โดนหยุดอะยังไงก็จบป้อมไม่ได้ หรือเปล่าวะ โอ้โหมันตีสเปซป้อมเฮ้ โอ้โหมีพัดดีว่าวะ โอ้โหเหลืองว่ะ โอ้โหต้องไปจัดทีมใหม่แป๊บนึงนะ เอาบินดุมาอยู่ข้างหน้าดีกว่า แป๊บ ถ้าผมไปเปลี่ยนทีมนี้ดีกว่า โอ้โหแกะออกไปเลยเดียว บากระพงไหมสักตัว บินดุ ไป ลองทีประมาณนี้ดิ ไม่น่าเหลือป้อมน่าจะไวมาก ถ้าบินดุปั๊บน่าจะไวแบบไวจัด แต่ภาพรวมเรานี่ถือว่าใช้แร่เยอะอยู่เนี่ย บินดุเขาใส่บินเขาใส่อะไรครับเนี่ย เดินก็ช้าตีก็ช้าไม่ใส่เกียร์ป่ะครับเนี่ย มาดิวัดไหมอ่ะ ผมบินคู่อ่ะ ขนาบข้างอ่ะ ผมบินดุแล้วไปบินคู่ได้ไงประเด็นอ่ะ ป้อมมันก็จะเร็วมากไง ป้อมมันก็แป๊บเดียวก็บึ้มเลยอ่ะ ถ้าผมอยากลองอ่ะถ้าโดนบินดุไม่ถ้าโดนการบินจะเป็นไง แต่ว่าทีมภาคพื้นผมก็ตึงอยู่ เรียบร้อย เอาไม่อยู่อ่ะดิ บินคู่นี้เอาไม่อยู่เลยเนี่ย ก็เลยทำเป็นเล่น ตีหมดไม่สนลูกใคร เขาไม่มีการบินด้วยน่าจะชิล แต่เขาไม่หยุด5วิ ซึ่งอย่างที่ผมกังวลว่า มันจะโดนหยุด แต่เวลาเล่นบินดุนี้เราอย่าไปมองป้อมตัวเองนะ มันจะทำให้เราบั่นทอนกำลังใจนะครับ อันนี้ไม่ได้แหละ XD เทพซ่าโดนผมไป ใครไม่รู้ ว่าแต่ทำไมผมสู้ไม่ได้ทีมภาคพื้น ตัวเหมือนผมจะสู้ได้เลยเนี่ย ถ้ามีรูเรียสแม็กมั้ย สรุปเหลือ5เพชรทุกคน ดีใจกับผมหน่อยครับ <laughs> ดีใจกับผมหน่อย คนที่เกลือขนาดนี้ โอ้ที่จริงถ้าผมเปิด200แล้วได้ไอ้นี่มาก็คุ้มนะ ได้ไอ้ถุงมือจิ้งจกเนี่ย เพราะว่ามันเอาไปใส่ไอ้ อะไรอะ ไอ้นี่ได้นะ ไม่ใช่ดิเนี่ย ผมก็จะไปใส่ที่องค์ แล้วเลยอัปเกรดธาตุแล้วก็ลั่น เสียดายอยู่ไม่เป็นไรทีนี้ผมก็จะเล่นแบบบินเป็นหลักแล้วกัน แน่ผมอาจจะต้องทำ บาว มาอีกตัวเนี่ยแม็กอะ รอดูก่อน บาวกระพงอะ ที่แน่ก็ใส่อย่างนี้ไปก่อนนะครับ โอเคทุกคน สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับ เดี๋ยวผมคงต้องไปเก็บเพชรใหม่แล้ว นะ โอเคทุกคน ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม